มาฝั่งนี้ มาช่วยกันก่อน ไม่เขาไม่ให้ไลฟ์ ไม่ให้ไลฟ์ ไปพูดไปแล้ว อ่าสวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าววันวิ่งมาราธอน สิบสอง สิงหาเป็นยังไงบ้างคะอ่ะให้ตัวแทนพูดหน่อย
ผมขอขอพูดเลย
ตัวแทนรุ่นพี่อ่ะตัวแทนรุ่นน้องอ่ะ
ได้ครับตัวแทนรุ่นพี่ก่อนเลยครับ
เอารุ่นน้องก่อนเอารุ่นน้องก่อน
ก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ทั้งมีประโยชน์แล้วก็สนุกแบบนี้ครับ ก็ได้ทั้งออกกำลังกายแล้วก็ได้ได้อ่าได้ได้สนุกออกกำลังกายแล้วก็ได้เป็นเรียกว่าเป็นบุญด้วยทำบุญอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับ
พี่ครับพี่พูดคนนึงครับอ่ะพี่พูดก็ได้
พี่ปะแปง
พี่ปะแปง
พี่ปะแปงพูด
พี่ปะ
ครับก็จริงๆผมผมรู้สึกดีใจแล้วก็ขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับว่า คือรู้สึกดีใจที่ที่ได้มาร่วมงานงานวิ่งในครั้งนี้ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญอ่าส่วนตัวผมเนี่ยเป็นการวิ่งครั้งแรก และน้องๆ หรือเพื่อนๆก็แล้วก็แล้วแต่ใครใครอาจจะเคยวิ่งมาก่อน หรืออาจจะไม่เคยวิ่งมาก่อนก็ ก็รู้สึกดีใจรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมทำบุญครับ
อ่ะอย่างพี่ฝน
ครับ
ก็คือครั้งปีที่แล้วคุณก็เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วครับ
ปีนี้คุณมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะต้องแบบว่าฟิตซ้อมกว่าเดิม เพราะว่าปีที่ผ่านมาเราแบบรู้ว่าเอ่อเราได้กี่รอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าเงินที่เราบริจาคไปมันสามารถช่วยคนได้อีกหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยครับก็อยากจะทำให้เยอะๆ ได้หลาย ๆ รอบ
แล้วมีการแนะนำอะไรน้องๆไหม
ไม่
เพื่อนๆน้องๆ
น้องๆน้องๆเก่งกันอยู่แล้วครับเชื่อว่าน้องทำได้ครับ
ได้ข่าวว่าปีนี้พี่จะวิ่งเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม
อ่าอะไรนะ
พี่จะวิ่งเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม
ห้าสิบรอบแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่
ยี่สิบเอ็ดโลใช่ไหมยี่สิบเอ็ดโลใช่ไหม
เยอะที่สุดอ่ะคุณวิ่งกับผมมั้ยล่ะ
ไม่ไหวผมไม่ไหว
แต่น้องๆเขาเก่งกันอยู่แล้วใช่
อ่ะแล้วเด็กๆล่ะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นเราได้มาร่วมวิ่งกับพี่ๆเขาเรามีการเตรียมตัวยังไงร่วงหน้า
ก็ต้องฝึก cardio ต้องแบบฝึกวิ่งวิ่งบ่อยๆใช่ไหมครับอ่าวันจริงก็จะพยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุด
ต้องตื่นเช้ามากเลยนะ
โอ้ยนั่นตื่นเช้าพวกเราชิลอยู่แล้ว
ใช่ อันนี้อันนี้ชินแล้ว
ชินแล้วอ๋อเมื่อกี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะพี่เกดพี่เกดอยู่ไหน
ครับ
อ่าเห็นว่ามี
นี่เป็นน้องได้ไหมแล้วผมยืนอยู่ฝั่ง Gen Z เนี่ยตอนนี้ได้เลยครับ
เห็นว่ามีลงไอจงไอจีว่าคุณก็มีการไปวิ่งแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็มีจริงจังครับ เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะไปลงไตรกีฬาเหมือนกัน ผมบอกแม่แล้วเนาะผมขอไปแล้ว <laughs> ผมขอแม่ไปแล้วก็จะมีปกติก็ซ้อมอยู่แล้วครับซ้อมทั้งว่ายน้ำปั่นจักรยานด้วยแล้วก็วิ่งด้วยแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นรายการแรกที่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะลองมินิมาราธอนดูก็อาจจะแค่ลองวิ่งสักสิบโล
สิบโล
สิบโลไม่ไม่ไม่ถึงสิบรอบค่ะรอบรอบหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่กล้าวิ่งเยอะเท่าไหร่กลัวกดดันตัวเองกลัวได้ใช้บริการเน็ตปาร์คครับก็เลยวิ่งสักสิบโลละกันสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับ
สิบโลนี่ถือเป็นการขิงเพื่อนๆคนอื่นหรือเปล่า
โนไม่ขิงไม่ขิงมันมันเหมือนไปเดินสวนลุมน่ะง่ายๆอ่ะวิ่งวิ่งจ็อกจ็อกกิ้งเบาๆอะไรเงี้ย
อันนี้คือเล่าให้ฟัง
อวด
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะก็อ่ะเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะฝากงาน สิบสอง สิงหาคมเราหน่อยพี่โอมพี่ปุ๊กพี่โอมพี่ปุ๊กก็ได้ค่ะเอาเลย
ครับผม คุณพูดก่อนไหม
ครับผมอ่ะคุณคุณก่อน
ครับผมก็ขอฝากงาน สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนด้วยนะครับผมก็อยากเชิญเรียนเชิญทุกคนนะครับมาร่วมวิ่งกันครับผมนอกจากได้สุขภาพแล้วก็ยังได้บุญด้วยครับ
ครับผมอย่างที่ครูบอกครับว่าเรามาร่วมการกุศลกันนะครับผมแล้วก็เชิญครอบครัวเชิญคนที่คุณรักมาวิ่งกันเยอะๆครับผมเราจะได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันครับ
อ่ะแล้วตัวแทนเด็กๆล่ะคะมีใครอยากเชิญชวนไหมคะมีใครยังไม่ได้พูดบ้าง
น้องเคน
พร้อมกันเลย ก็ฝากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานวิ่ง Run for Mom สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ สนุกแน่นอนแล้วก็แข็งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนครับตื่นเต้นมาก
อ่ะมาพูดถึงผลงานของแต่ละคนกันบ้าง เริ่มที่ใครก่อนดีคะ
อ่ะกัน
เริ่มที่อืม
เจนซี
ก็พวกเราก็มีซีรีส์นะครับ เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boys in Love ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่
สิบแล้ว
สิบ แล้วกำลังจะ สิบเอ็ด แล้วก็ฝากทุกคนติดตามมาด้วยนะครับ แล้วก็พวกเรากำลังจะมีงานเอ่อ Final อี พี Fan Meeting ในวันที่ หก กรกฎาคมนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่
จัดที่สยามพารากอนโรงสยามภาวลัยครับ แล้วก็สามารถซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ใช่ครับ
ยังสามารถซื้อได้ตลอด
ในงาน Final อี พี
ก็
เซอร์ไพรส์มีเยอะนะครับ
มีเยอะ
ไม่อยาก spoil มาก
ใช่
ใช่
ห้ามบอกนะห้ามบอก
เพราะว่า spoil เนี่ยรู้หมด เพราะว่าถ้าได้พูด spoil เนี่ยคือรู้หมดเลย
อ๋อ
ใช่นะยังไงก็ฝากเชิญชวนแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ชื่นชอบซีรีส์เรื่อง Boys in Love นะครับ ตอนนี้ยังพอมีบัตรเหลืออยู่นะครับ อยากให้รีบจับจองกันนะครับ รับรองได้ว่าจะได้เจอเซอร์ไพรส์แล้วก็ได้ร่วมดูหนังกับพวกเราแน่นอนครับ สามารถดูได้อ่าจองได้แล้วนะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
มาหากันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ ฝากด้วยครับ
ครับ
ค่ะพี่เก๋น้องเก๋ค่ะน้องเก๋
ว่าไงครับพี่
ซีรีส์ on ไปแล้ว
อ่าซีรีส์ตอนแรกจารึกนทีชานะครับหรือว่า Memoir of Plastic นะครับก็ on ไปแล้วตอนแรก ได้ดูกันหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่ได้ดูไม่เป็นไรเราสามารถ
ดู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 ครับดูครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่
ดูย้อนหลังด้วยนะคะที่ Netflix นะครับ
อ่า
อันนี้ดูได้แล้วตอนแรกแล้วก็อาทิตย์นี้จะเป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย อี พี แรกก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อนข้างบ้านหรือใครก็ตามนะครับ มาดูเรื่องนี้กันด้วยนะครับถือว่าเป็น period boy love เรื่องแรกของ GMMTV เลย บอกได้เลยว่าละเมียดละไมละมุนละม่อมดูแล้วแบบมีความสุขแน่นอนนะครับยังไงก็ ฝาก
Gen Z ก็ดูได้นะพี่
Gen Z ก็ก็พี่ก็ Gen Z ไง
อ๋อ
ใช่แต่ในเรื่องในเรื่องอาจจะเล่นแบบเป็นคนมีอายุนิดนึงแล้วแบบเรียกพี่ได้ไหมก็แบบให้คนอื่นเขาเรียกพี่อะไรเงี้ยก็ฝากติดตามเอาเอาใจช่วยพี่พีแล้วก็น้องรติด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
น่าฝากซีรีส์เราหน่อย
ครับผม
ฝากซีรีส์เราหน่อย
ครับ ก็ปีนี้ก็เราก็กำลังจะถ่ายทำนะครับผม My Romance Scammer รักจริงหลังแต่งครับผม มีมาร์คนะฮะ แล้วก็พี่จูเนียร์
มาร์คพี่จูใช่ครับ
ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าเดี๋ยวเราใกล้จะได้ชมกันแล้วครับผม เป็น
พี่โอมมีเห็นแวบๆใน Morning
ครับ ใช่ครับ The X Morning พอแฟนเก่าเป็นแบงค์บ่อยครับผม พี่คริสพี่สิงห์ตอนนี้ก็กำลังดำเนินอย่างเข้มข้นเลยครับผม ก็ฝากฝากด้วยครับ
อ๋อ ผมก็กำลังจะถ่ายทำเหมือนกันครับ เรื่อง Burnout Syndrome ครับผมก็จะมีนักแสดงก็คือพี่ออฟกับพี่กัน แล้วก็มีดิวแล้วก็เอมี่ด้วยครับผมก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนฝากติดตาม Burnout Syndrome ครับผม
เรียบร้อยค่ะ insert insert
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะเกดเรียบร้อยแล้วค่ะอ๋อดูเดี๋ยวขอให้เชิญชวนอีกรอบนึงค่ะ
อะไรเอาไงอ่ะ insert ก่อนได้ insert นะลูกภาพนี้ก่อนนะภาพนี้ก่อนนะ
ตามมือลูกตามองตามมือไม่ตามกล้องนะลูก
ต้องถ่ายยกมือเลยจ้า
หมายถึงว่าให้น้องเป็นตัวแทนคนสองคนหรือว่าคนเดียวสองคนได้ค่ะ
ช่วยกันหมดแล้ว
เอาไหมได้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 พี่จะวางไว้หรือว่า
โอเคเสร็จแล้วโอเค